4 เรื่องต้องรู้เกี่ยวกับการสอบ Literacy ก่อนสอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ใครจะสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์และโรงเรียนอื่นๆ มารอฟังกันเลย อันดับแรกน้องๆต้องรู้ก่อนว่าการสอบแบบ Literacy คือการสอบวัดความรู้ทางวิชาการ และทักษะการประยุกต์ความรู้เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา 2. การสอบแบบ Literacy ไม่มีรูปแบบตายตัว แต่จะมีเทคนิคง่ายๆ ความรู้จากบทเรียน ทักษะในการแก้ปัญหา เจตคติในการแก้ปัญหาที่ต้องประกอบด้วย มีความสนใจในสิ่งใหม่ๆ ใจกว้าง ยอมรับต่อข้อผิดพลาดได้ ซื่อสัตย์และเป็นกลางต่อการหาคำตอบ มีความพยายามและเหตุผลในการแก้ปัญหา และสุดท้ายตัดสินใจในการให้คำตอบอย่างรอบคอบ 3. วิชาคณิตศาสตร์ออกสอบอะไร ต้องเน้นเรื่องไหน โฟกัสให้ตรงจุดไปเลย และ 4. วิชาวิทยาศาสตร์ออกสอบอะไรบ้าง ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ กายภาพ โลกและอวกาศ เทคโนโลยี ซึ่งเรื่องนี้มักจะพบเจอในข่าว และต้องใช้การประยุกต์ทั้งคณิตและวิทย์เพื่อการค้นพบสิ่งใหม่ๆ เราไปดูตัวอย่างข้อสอบกัน ยิ่งฝึกทำข้อสอบมาก ยิ่งได้คะแนนมาก สำนักพิมพ์ อินโฟเพรส เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ